สวัสดีครับเชฟโอเล่ครับ
สวัสดีครับเซียน Story ครับผม เป็นอย่างน้อมาเนี่ยทิศ
เพาะเห็ดครับ
เฮ็ดอย่างเนี่ย
เห็ด เฟือง
กิจการใหม่ครับวันนี้มาส้มกิจการใหม่ครับผมสิพายเบิง
จักสี ล่วงหน้าได้แล้วครับ
หลังเลิกงานครับผมนี่ มันคืออะไรอ้าว
เห็ดฟาง
เชฟโอเล่ เชื้อเห็ดฟาง
หัวเชื้อเห็ดฟาง
เชฟโอเล่เขาจะเพาะเห็ดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดเฟือง
เป็นตาวะนอเนี่ย
ตายเยอะ แต่ใส่ตะกร้าท่านใส่หนิง
เดี๋ยวรอ มาเบิ่งวิธีการทำของเพิ่น เอาแล้วนะ
เอาจากไหนมันเป็นอันนี้เยอะ
สูบแล้วนะยามันไม่อย่างนะเขาบ่ห้ามมันบ่ผิดกฎหมายดอกสูบยานั่น
มันบถนัด
ฮะ ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเราต้องแกะอันนี้ออกมาก่อน
นี่คือซื้อมาจากบาทครับนี่
ฮะ
ซื้อมาจากบาท
ก้อนละ10 บาท
งูลงทุนหน่อยโพด นี่ครับผมอีหยังวะ เพาะเห็ดครับผมนี่คือ ตู้แรกของเราเนี่ยทดลองตู้แรกกันเนี่ย
ไปในตู้เย็นไม่เป็นไรหรอกรอดอยู่
เอา
อย่างแรกเราต้องแกะหัวเชื้อออกมาก่อน แกะออกมาเลยครับหัวเชื้อ
เคยทำอยู่ที่ไหนนะ
เคยทำอยู่ตอนอยู่ภาคใต้ครับ
ตอนเป็นทหารใช่ไหม
ครับ
นี่คนเขามีประสบการณ์เนาะ เชฟเลยครับผม อันนี้เป็นหัวเชื้อมันเหรอ
ครับหัวเชื้อเลย
เห็ดฟางใช่ไหม
ใช่ 3 วันรู้เรื่องครับ
เยาว่า
3 วันแล้วเรามาดูกัน
นี่ไม่มีใครช่วยนะครับเพราะว่าเห็ดบ่เป็นนะ เห็ดเป็นอยู่คนเดียวนะ
เอารำข้าวครับ รำข้าวเราเนี่ย
ล่ำคืออ่อนที่เหรอวะ
ลำจากลงสียิ่งดีไหมครับ
โอ้
ใช่อันนี้
นี่ลำอ่อน
ลำอ่อนเลย
คัดมาเท่าไหร่คัดมาเท่าไหร่เนี่ย
ลำอ่อนคัดมาจากบริษัท
จากบ่อไหนเนี่ย บ่อสอง
บ่อสอง อยากคิดเลย
คือเหม็นๆวะ
หัวเชื้อ
กินมันคือแห้งๆวะ
เชื้อรา
อ๋อเป็นเชื้อราเอ้าทำไมใส่เต็มเลยตัวเนี้ย
ว่าจะเอาไข่นั่นด้วยไง
นี่ครับ ใส่ตู้เย็นเลยมาสั่น
ใส่ตู้เย็นเลยบ่ ยัดบ่เข้าแล้ว แล้วก็โรยเชื้อไป
นี่วิธีเพาะเห็ดฟางของเชฟโอเล่เขานะครับ
เชื้อไป โรยเชื้อพอประมาณ แล้วเราไปใส่ฟางอีกชั้นหนึ่ง ครับตรงนี้ก่อน
ต้องกดแน่นไหมเชฟ
ไม่ต้องเน้นมาก
ไม่แต่เห็นเวลาเขาอะไรทำเป็นบล็อกเป็นบล็อกเห็นเขาเหยียบเขากดแน่นนะ
อันนั้นบล็อกไอ้นั่นมันเป็นอันนี้ มันสำปะหลัง
อ๋อ
ที่เขาปั่น มันแล้วเขามาบดเป็น เละๆเขาก็เลย
อ๋อนี่
มาอัดเป็นบล็อกเอา
ข้อมูลเนี่ยแสดงว่าเคยทำมาจริงนะเนี่ย
อันนี้มันเป็น
รอดูอีกกี่วันเราจะรู้อ่ะ
อันนี้เราใส่
อากาศร้อนก็ได้กิน
ชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นเบิ้งขนาดมากัน
ชั้นบนเราใส่
กี่ชั้นเนี่ยเชฟ
แล้วแต่ตะกร้า ชั้นบน
เอาตะกร้าอีกไหมอ่ะนี่ไงตะกร้าหนึ่งเนี่ย
นี่ตะกร้าก็มีแต่ว่าจะลองนี่ตะกร้าแรกก่อน
สองตะกร้าแล้วนะทำทีเดียวหมดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอตะกร้าแรกก่อน
เอาก็ทำทีเดียวให้หมดไปเลย
ไม่อันนี้ว่าจะเอาใส่ตู้เย็นยังไง
อ๋อ
ไหมเนี่ย
เออมาอีกอันนึง มันไม่มีผ้านี่พี่พศ
ไม่ใช่ถุง
ไฟเขียวเหรอ
มันไม่มีถุงเนี่ยมันต้องใส่ถุงอ่ะ
มีก็ได้ถุงในห้องมีอยู่
เออเอามาให้ได้อีกตะกร้าหนึ่ง
เอาอุปกรณ์ให้มันพร้อมมากินก็ได้กินทีเดียวเลย ถ้าไม่
สั่ง
ได้กินก็
กิโลครับ
ประมาณ8 กิโลต่อวันอ่ะ สั่งจองล่วงหน้าเลยนะครับลงชื่อไว้เลย ออร์แกนิกออร์แกนิกต้องสั่งจองล่วงหน้า
สนใจเห็ดก็สั่งได้นะเชฟนะไม่ได้ก็ทำไม่ได้
นี่ครับแค่นี้แหละ
แล้วไม่อาบต่อแล้ว
ไม่อ่านแล้ว
เอาวิธีการต่อไปครับผม
มาก็มีคนสั่งจองล่วงหน้าเลยนะถ้าใครไม่ลงคิวเนี่ยไม่ได้นะ
นี่แหละของจริงนี่แหละของแท้ รอชมครับ
นี่เราใส่น้ำยังไง
ไรเราเจาะรูนี่ก็ได้ขวดก็คนละลิตรเจาะรู
หยดน้ำให้ชื้นๆ ถ้าใครมีถุงดำก็ใช้ถุงดำ แต่ถุงนี้ก็ได้ แค่นี้แหละครับ
ถุงดำมันกรองอากาศมันแสบ
มันไม่มีแสงก็ด้วย แค่นี้ครับ
เอามัด อุ้ยมันทำไมมีนั่นออกอ่ะมันไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรเราใส่ในตู้เลยไง
อ๋อ
ได้แล้ว
เอาตัวนี้มาใส่ออกมาใส่อีกเดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว เดี๋ยวที่สองมัดอ่ะไม่เห็นเอาขึ้นสักทีอ่ะ
อันนั้นของป่าเขาจะเย็นนี้ละมั้ง
เย้ นี่ครับผม
ง่ายๆครับผม บานเฮ้าก็ต้องนี่ละ ร้อนอยู่เลยร้อน
หมดไหมเชื้อถุงหนึ่งวันเนี้ย
หมดนะถ้าจะทำให้หมดเลย
ทำให้หมดเลยทีเดียวเลย
ว่าเดี๋ยวค่อยสั่งมาอีกรอบหลัง
เออถ้ามันได้ผลเราก็สั่งเอาใหม่ไง
ต้องการสินค้าของเรากดในตะกร้าได้เลยนะครับ เรามีตะกร้าอยู่ ถ้าได้งานขายของเลยเนาะ
เออ แต่มันได้ก็ต่อ เชฟโอเล่เนี่ยเคสเป็นหลายอย่างเลย
โอ้ยแต่ว่าจะกินเหล้าเป็นเด้ออย่างอื่นก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
เชฟเวทมาดูกิจการนี้เนี่ยจะรุ่งแล้วเนี่ยจะรุ่งหรือจะร่วงเนี่ย ใส่แว่นข้างนะ
สาม ชั้นที่สาม
เออ
เขาตัดขอบไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เขาเหน็บขอบมัน
เดี๋ยวนี้ดอกใส่ยังทีละ
คนละสูตรครับคนละสูตรไปเลย
ที่ได้เก็บเอานะพวกว่ามูลค่าแบบมือละ8 โลเนาะ โรยเฉพาะข้างๆมันก็ออกแค่นี้ดิ
ตีละเปี้ยมาเลย
เออ
ฮะ ข้างเกิน แล้วข้างล่างมีไหมน่ะกี่ชั้นแล้วน่ะ3
ชื่อไว้ไม่
ชั้น
แล้วมันจะขึ้นยังไงคุณปู่มันเนี่ย
ต้องศึกษาเขานะเชฟวิทย์นะ
โอ้ยผมนี่จบเกษตรมาเด็กโควต้าเลยเนี่ย
เรียกอย่างเกษตร
เออ
วิชาเรียกกล้วย
เลี้ยงงัว
<laughs>
หอบเลี้ยงให้งัวอย่างเดียวเลย
อัพนี้ เบิ่งอัพนี้ไปเอาลงให้เป็นห่อนเด้
เออก็ลงที่ล่ะ
เรื่องนี้ล่ะขึ้นล่ะ
เอาลงนี่เลย
เออที่จริงเอานี่ห้วยเลย
โอ้
มันบ่มีมังออก
นี่มองออกคุณว่า
มันบ่มีหูออกสิไง
อากาศไม่ถ่ายเทไง
เอาอันนี้ ล่างเอานี่
ครับผมรอติดตามครับผม
ครับรอเบิ่ง
จนน้องเน็กจนแน่นหมดนี่
มาแล้วครับ
โอ้ยน่ะมาอันนี้มัน
ผู้เชี่ยวชาญมาอีกคนหนึ่งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญมาอีกแล้ว
ทีนี้ผมเด็กคนตายดีเด้
<laughs> เชฟ
เกษตรนี่ เกษตรน้องเศร้านี่
จบจากไงคาราบาวโอ้พอบานคาราบาวตัวนี้
เออ
เป็นกันที่หนึ่งแล้วเรื่องตัดอันนี้ตัดหญ้าตัดหญ้า
เฮ็ดเป็นผู้แนวนะ ปลูกผักก็ยัง
ปลูกฟ้าคือว่างามคือพอบานทั้งสวนคือเขาเข้ามาคือปลูกงาม
บ่ได้อันนี้เพิ่น
ผู้ใดตัดกับเพิ่นมาน่ะเนาะ
ทั้งพุ่นเขาเอาสัมปทานเบิดเลยเด้
ว่าข้างไหน
เฉพาะนกนี้เบิดนกไปห้องอยู่พุ่นเบิด
สัมปทานมาเหรอ
เออข้ามคลองไปพุ่น
ไล่หนูนี่เมื่อไรเนาะ
อยู่ต้องโดนมาสัมปทานเนาะเขามาก่อน
อ้ายกูอยู่7-8 ปีกูบ่ทันมีที่พองานอยู่
เออ
ไปอยู่มาบ่
พอใครเขามาเขาเดียวอ่ะ
ไอ้จบครับ
ต้องปรึกษาใหม่แล้ว
อ้าวเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนี้ว่าไอ้ปลา
ครับผม รอชมครับผมอีกกี่วันเชฟเล่
ครับ 3 วันมาเจอกันครับ
รอชมคลิปหน้าครับอีก3 วัน
ต้องปิดแน่สิเดี๋ยวลง
ไหนปิดยังไง
กล้องมันก็ตัดตับเลย
เออเอา เจอกันคลิปหน้าครับผมยินดี
ครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
เซียน Story ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ
3 มื้อเจอกัน
3 วันเจอกันครับผม
เดี๋ยวถุงใหญ่มาใส่ครับ